ปัญหาของกระทรวงการคลังปัญหาของความล่าช้าในการเยียวยาวันนี้ถือว่ามีความคืบหน้าแล้วนะครับที่กระทรวงการคลังนะครับย้ำท่านผู้ชมนะครับว่าเรื่องของกระทรวงการคลังประกันสังคมนั้นวันนี้มีความคืบหน้าสำคัญสองเรื่องเรื่องของกระทรวงการคลังเรื่องของการเยียวยา ห้าพัน นั้นวันนี้มาถึงล็อตสุดท้ายแล้วนะครับเป็นวันที่กระทรวงการคลังคุณลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังออกมาแถลงแล้วนะครับว่าวันที่สิบพฤษภาจะเป็นเหมือนวันจบเกมเรื่องของการเยียวยา ห้าพัน นะครับก่อนหน้านี้ผมเคยรายงานท่านผู้ชมฟังนะครับว่าคลังเคยบอกว่าจะจ่ายเยียวยา ห้าพัน ให้ครบภายในวันที่แปดพฤษภาขอโทษจริงๆนะครับผมเชื่อรัฐบาลมากไปหน่อยสรุปแล้วณวันนี้รัฐบาลไม่มีปัญญาทำอย่างที่โม้ไว้นะครับเขาสรุปออกมาแล้วว่าแปดพฤษภาคงจะจ่ายยังไม่ครบนะครับไทม์ไลน์เป็นแบบนี้คือจ่ายไปแล้วเนี่ยสิบเอ็ดล้านคนภายในวันที่แปดเนี่ยจะจบนะครับ แต่มีอีก หนึ่งจุดหก ล้านเอ่อ หนึ่งจุดแปด ล้านคนหรือราวๆสองล้านคนจะจ่ายภายในวันที่สิบห้าเพราะฉะนั้นคลังเบี้ยวแล้วนะครับขอโทษแทนประชาชนด้วยแต่คลังเบี้ยวแล้วจะบอกว่า เสร็จภายในวันที่แปดตอนนี้กลายเป็นขอขยายถึงสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นภายในวันที่สิบห้าจะมีคนได้เงินเยียวยาเนี่ยประมาณราวๆสิบสามล้านคนส่วนคนที่ยังไม่ได้นะครับอาจจะกังวลว่าทำไมยังไม่ได้คุณอาจจะ ไปอยู่ในกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่ม หกจุดห้า ล้านคนนะครับ หกจุดห้า ล้านคนคือกลุ่มที่คลังเนี่ยขอข้อมูลประกอบอาชีพเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับอย่าเพิ่งคิดสั้นอย่าเพิ่งรู้สึกว่าโลกหมดหวังคุณอาจจะอยู่ในกลุ่ม หกจุดห้า ล้านคนที่รอรับการเยียวยาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ หกจุดห้า ล้านคนนี้ยังถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความหวังอยู่ยังมีโอกาสจะได้เงินจากรัฐบาลอยู่นะครับเพียงแต่ตามตามเงื่อนไขต่างๆให้ครบหรือต่อให้ถ้าคุณไม่อยู่ใน หกจุดห้า ล้านคนนี้นะครับคลังเขาบอกแล้วว่าเขาจะหามาตรการในการช่วยเหลือด้านอื่นๆต่อไปนะครับซึ่งทั้งหมดก็แปลว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับกลุ่มที่ถูกทบทวนสิทธิ์กลุ่มที่ยังไม่ได้เงินกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับตอนนี้ได้แต่รอทำอะไรไม่ได้ทำได้อย่างมากคือไปที่กระทรวงการคลังไปที่กรมประชาสัมพันธ์ในวันพรุ่งนี้ในวันมะรืนนี้ก่อนวันที่แปดหรือภายในวันที่สิบห้าไปมันทุกวันนะครับไปหารัฐมนตรีไปหาเลขารัฐมนตรีไปทุกวันนะครับมีโอกาสสู้เป็นสู้ก็ต้องสู้นะครับให้ตัวเองได้ ห้าพัน ให้ได้นะครับณเวลานี้ขยายไปแล้วถึงสิบห้าพฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสไปเยี่ยมเยียนกระทรวงการคลังมีโอกาสไปเยี่ยมเยียนรัฐมนตรีไปเยี่ยมเยียนเลขารัฐมนตรีเพื่อทวงเงิน ห้าพัน ที่เราควรจะได้กลับมานะครับกระทรวงการคลังโค้งสุดท้ายนะครับแปดพฤษภาไม่ทันแล้วขยายไปสิบห้าพฤษภาและสิบพฤษภานั้นเป็นวันสุดท้ายที่คนจะขอทบทวนสิทธิ์เพราะฉะนั้นแปดพฤษภาไม่ทันนะครับสิบห้าพฤษภาจบเกมส่วนคนที่อยากให้ทบทวนสิทธิ์อย่ารอถึงสิบห้าไปทำทุกเรื่องภายในวันที่สิบไม่งั้นหมดโอกาสได้เงินนะครับประกันสังคมเป็นยังไงประกันสังคมตอนนี้ประชาชนด่าทอกันทั้งประเทศเพราะว่าเสียเงินประกันซื้อเงินประกันกับรัฐบาลทุกเดือนเป็นเวลาหลายปีแต่ตอนนี้ ตกงานแต่ตอนนี้ยากจน เงินประกันสังคมของกองทุนประกันสังคมซึ่งต้องถือว่ารัฐบาลติดหนี้ประชาชนอยู่กองทุนประกันสังคมติดหนี้รัฐบาลติดหนี้ประชาชนอยู่นั้นไม่โอนเข้าประชาชนสักบาทหลายคนตั้งคำถามแล้วว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะเสียเงินประกันสังคมทุกเดือนทำไมในเมื่อถ้าไม่เสียเลยสักบาทหนึ่งก็จะมีโอกาสได้เยียวยา ห้าพัน สบายกว่ากันเยอะแล้วจะเสียเงินไปทำไมประกันสังคมทุกเดือนทุกเดือนในเมื่อถ้าไม่มีประกันสังคมมีโอกาสได้ ห้าพัน แล้วกลุ่มที่ได้ ห้าพัน เนี่ยภายในสิบ สิบห้า พฤษภาจะจบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนกำลังโกรธแค้นคนกำลังเครียดแค้นสำนักงานประกันสังคมนะครับมีการตั้งคำถามเยอะว่าตกลงเงินประกันสังคมหายไปไหนเอาไปลงทุนเอาไปซื้อหุ้นหมุนเงินไม่ทันมีปัญหาเรื่อง cash flow ต่างๆหรือเปล่านะครับ มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับออกมาแล้วว่าเหตุผลที่ประกันสังคมจ่ายเงินประชาชนล่าช้านั้นท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องคล้ายๆกับที่ผมพยายามพูดอ้อมๆว่าเยียวยา ห้าพัน จ่ายเงินช้าจ่ายเงินมั่วเพราะอะไรนะครับนั่นคือเป็นปัญหาของเรื่องระบบนะครับของเยียวยา ห้าพัน เดี๋ยวหมดเรื่องรัฐบาลจ่ายเงินเมื่อไหร่ผมจะหาโอกาสจัดหนักเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเรื่องประกันสังคมรัฐมนตรีแรงงานหม่อมเต่าออกมายอมรับแล้วว่าเหตุผลที่จ่ายเงินประชาประชาชนล่าช้านั้นเพราะว่าประกันสังคมใช้ระบบฮาร์ดแวร์ในการประมวลผลรุ่นเก่านะครับปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับหม่อมเต่ายอมรับแล้วว่าประกันสังคมใช้ระบบฮาร์ดแวร์ในการประมวลข้อมูลคนที่มีสิทธิ์ได้เงินประกันสังคมทราบไหมครับว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ สองพันห้าร้อยหกสิบ เอ่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับนี่ปี หกสาม นะครับประชาชนตกงานเดือดร้อนเงินประกันสังคมจ่ายล่าช้ารัฐมนตรีคลังยอมรับแล้วว่าเหตุที่จ่ายช้าเพราะว่าฐานข้อมูลของประกันสังคมนั้นเป็นฐานข้อมูลและโปรแกรมที่ซื้อมาสมัยพระเจ้าเหานะครับนั่นคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เกือบจะหนึ่งรอบเกือบจะครบ สิบสอง ปีจนทำให้เรื่องทั้งหมดมันเยียวยาล่าช้าแล้วคนที่ขายระบบนี้ก็ถูกตรวจสอบอยู่ในปปช.ด้วยถูกสั่งปรับเงินเป็นจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาทนะครับตอนนี้หม่อมเต่ายอมรับแล้วว่า ระบบของตัวเองห่วยจนทำให้ประชาชนเขาเดือดร้อนนะครับแต่ก็บอกว่าจากนี้จะเร่งให้สำนักงานประกันสังคมจ่ายเงินชดเชยให้กับประชาชนโดยเร็วนะครับเพราะฉะนั้นความล่าช้าของประกันสังคมคงเป็นเรื่องที่ประชาชนจะต้องกดดันต่อไปนะครับในเมื่อประชาชนซึ่ง ไม่ได้จ่ายประกันสังคมนะครับได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน ทั้งหมดเนี่ยจะจบภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมคำถามคือแล้วทำไมประชาชนที่จ่ายประกันสังคมทุกวันพอถึงเวลาตกงานกลับไม่ได้รับความช่วยเหลือกลับไม่ได้รับการเยียวยาอะไรทั้งที่ประกันสังคมนั้นมาจากเงินภาษีของประชาชนทุกบาททุกสตางค์เท่านั้นประกันสังคมต้องรีบจ่ายนะครับอย่าให้ประชาชนเขาคิดกันในใจว่าหมดโปรไปกระทรวงการคลังถึงเวลาได้เวลาต้องไปตามทวงเงินประกันสังคมถึงกระทรวงแรงงานไปทวงจากคุณอุตตมะจนเรื่องคลังจบไปแล้วใน สิบห้า พฤษภาหลังจากนี้อาจจะต้องเริ่มคิดกันว่าได้เวลาไปทวงเงินประกันสังคมจากหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุลพรรครวมพลังประชาชาติของคุณสุเทพเทือกสุบรรณหรือยังเดี๋ยวคุยต่อถึงสถานการณ์นี้นอกระบบครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น